สวัสดีครับ ผมบอยคลอง2นะครับ วันนี้ผมก็ จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญ เทวดานะครับ ของหลวงพ่อนนท์วัดหนองโพจังหวัดนครนายกรุ่นแรกนะครับ คือ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการดูนะครับ แล้วก็มาอธิบายให้ฟังนะครับ คือพระองค์เนี้ยพระยุคเก่าอย่างเงี้ยที่มันไม่มีข้อมูลการจัดสร้างเนี่ยบางทีเราต้อง คิดแล้วก็วิเคราะห์ไปด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะ มาอธิบายให้ทุกคนฟังนะครับ เพราะว่าผมไม่เคยเห็นมีใครออกมา พูดความจริงนะครับ เกี่ยวกับพวกเหรียญพวกนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ เหรียญที่ผมหยิบขึ้นมานะครับ ดูด้านหน้าพลิกมาด้านหลังอย่างนี้นะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะไม่เคยเห็นเหรียญจริงนะครับ วันนี้ผมจะ มาบอกนะครับ วิธีการดูแล้วก็ มาชี้ตำหนิต่างๆนะครับ ว่าให้ดูยังไงนะครับเหรียญรุ่นแรกนะครับ ค่อนข้างหายากนะครับ พระลึกปี 2480 อันดับแรกเลยนะครับ ผมอยากจะให้พิจารณาที่ นะครับ ความเก่าของเหรียญนะครับ พื้นผิวของเนื้อนะครับ ของเนื้อพระนะครับ อันนี้เป็นกระไหลนะครับ เห็นไหม อันนี้เป็นกระไหลนะ แต่กระไหลหลุดเกือบหมดแล้วนะครับ ก็ยังเห็น หลงเหลืออยู่บ้างนะ ครับ มาเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดู ครับ อันดับแรกนะครับ ให้ดูพื้นเหรียญนะครับว่า มีความเก่านะครับ เก่าถึงยุคไหมนะครับ เห็นร่องรอยกระไหลไหมครับ ร่องรอยกระไหลยังติดให้เห็นนะครับ ดูความคมของตัวหนังสือนะครับ เห็นไหม ครับเหรียญเก๊ก็มีนะครับ แต่เหรียญเก๊เนี่ยทำไม่เหมือนนะครับ เหรียญเก๊ทำไม่เหมือน นะครับ เห็นไหมความคมเห็นไหม กระแสนะครับ เห็นไหมกระแสด้านขอบด้านข้างนะครับ ที่ เป็นแรงกระแทกนะครับของเหรียญนะครับ เพราะว่าเหรียญเนี่ยเหรียญรุ่นเนี้ย ส่วนมากเนี่ยจะปั๊มซ้ำ ทำไมผมถึงบอกว่าปั๊มซ้ำนะครับ ให้ดูสังเกตดูนะ พลิกมาด้านนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมจะให้ดูเนี่ย พวกตัวหนังสือเนี่ยมันจะมีเส้นซ้อนๆกันเห็นไหมครับ เหมือนกับเหรียญทั่วๆไปคณาจารย์ทั่วไปนะครับ ที่บล็อกเขาเรียกว่าบล็อกขยื่นบล็อกปั๊มซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ เหมือนกันนะครับ แล้วบางคนที่บอกว่าหูเหรียญตรงเนี้ยมีรอยซ้อนตีเก๊นะครับ คือ ให้คุณไปศึกษาข้อมูลดูดีๆนะครับก่อนที่คุณจะ ออกมาให้ข้อมูลคนอื่นเขานะ ครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาให้คุณเดี๋ยวผมจะเอา ขึ้นรูปให้ดูนะครับเนี่ย นะข้อมูลหลายๆที่นะครับเนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่ามีเส้นซ้อนอย่างเงี้ย บางองค์ก็มีตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะมาให้ดู บางองค์ไม่มีตรงนี้แต่มีเส้นซ้อนตรงนี้นะครับบางองค์มีเส้นซ้อนตรงนี้แต่ไม่มีตรงนี้ก็มีนะครับบางองค์ก็มีเส้นซ้อนนะครับยาวมาเลยนะครับ ผมจะบอกให้ไอ้สิ่งที่มันเกิดกับเหรียญในพวกนี้มันคืออะไร นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหมหูปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับเห็นไหมจะปิ้นมากปิ้นน้อยก็ต้องปิ้นต้องมีนะครับ ไอ้เส้นที่ซ้อนๆนะครับตรงนี้มันเกิดจากการปั๊มซ้ำ นะครับผมจะบอกให้ถ้าใครมันยังไม่รู้นะ ถ้าคุณบอกว่าตรงนี้มีเส้นตรงนี้ มีเส้นซ้อนตรงนี้ที่คุณตีเก๊มาเนี่ย คุณต้องออกมาอธิบายให้ได้นะครับว่ามันเก๊เพราะอะไรไม่ใช่คุณลงข้อมูลอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูเนี่ย บัตรที่เขา เรียกอะไรมีบัตรเนี่ยเดี๋ยวรูปผมจะขึ้นรูปให้ดูนะ องค์ที่ผมขึ้นรูปให้ดูเนี่ยมีบัตรรับรองจากสมาคมนะครับ คุณดูเอานะครับ ต้องพิจารณาดูให้ดีนะครับไม่ใช่ คุณจะบอกว่าเฮ้ยมันมี เนี่ยคนบางคนเขาบอกว่า นี่ครับเห็นไหม มีขีดตรงแขนนะครับ ให้ตีเป็นอีกบล็อกหนึ่งไม่เกี่ยวนะครับมันไม่เกี่ยวหรอก จะตีบล็อกไหนอีกเหรียญมันไม่ได้สร้างเยอะ คุณจะตีเป็นกี่บล็อก นะครับบางทีมันเกิดจากการแตกนะครับ เกิดจากการเศษอะไรเข้าไป อยู่ในบล็อกนะครับคุณต้องพิจารณาดูดีๆไม่ใช่คุณตีว่ามีหลายบล็อกเห็นไหมเนี่ยมันปั๊มซ้ำแล้วเห็นนิ้วไหมมันแบน นะครับ มันทับกันแรงอัดกดเนี่ยเห็นไหม นะครับดูไม่ยากนะครับดู ถ้าของเก๊เนี่ยมันทำไม่คมขนาดนี้แล้วคุณไปเดินดูก็ได้ครับตลาดพระเก๊เนี่ย นะครับเห็นไหม อย่างเงี้ยแท้ดูไม่ยากเลยนะครับเห็นไหมตัวหนังสือซ้อนกันอย่างเงี้ย มันปั๊มซ้ำ นะครับ มันเกิดการปั๊มซ้ำขึ้นมาเนี่ยครับเห็นไหม พลิกมาดูอีกด้านหนึ่งเห็นไหม ดูความคมนะครับ เนี่ยเหรียญเก๊มันทำไม่ได้ผมเห็นแล้ว ของเก๊ครับเก๊ไม่เหมือน เก๊ห่างเยอะเลย นะครับดูความคม นะครับเห็นไหม ต้องพิจารณาเอานะครับดูนะฮะเส้นแตกคมๆนะครับ ดูกระไหล ดูความเก่าของเหรียญดูกระไหลนะครับ เนี่ยดูไม่ยากนะครับเนี่ยเหรียญหลวงพ่อนนท์วัดหนองโพ ผมจะบอกให้นะครับถ้าเป็นเหรียญนะดูง่ายสุดแล้ว พระเหรียญเนี่ยไม่ว่าจะยุคไหนเบสิกการดูพื้นฐานเหมือนกันหมดนะครับ นี่ครับถ้าใครมีแบบนี้ก็ ส่งรูปมาหาผมดูได้นะครับผมยินดีรับเช่านะครับเนี่ย ใครมีแบบนี้ส่งรูปมาหาผมได้เลยนะครับ